โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรา
ความปลอดภัยของผู้ใช้บริการและคนทำงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
เรามีมาตรการอย่างชัดเจน เคร่งครัด
ขอให้ทุกท่านมั่นใจในบริการที่ปลอดภัยของเราได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภลักษณ์สิทธิอักษร ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ เนื่องจากในสถานการณ์ COVID-19 ที่ผ่านมาทำให้โรงพยาบาลของเรามีการปรับตัวในหลาย ๆ ด้าน เพื่อความปลอดภัยขั้นสูงของผู้รับบริการและบุคลากร ตั้งแต่แผนกผู้ป่วยนอกจนถึงแผนกผู้ป่วยใน วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปพบกับมาตรการความปลอดภัยของแผนกผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรในสถานการณ์ COVID-19 ที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เราขอแนะนำมาตรการความปลอดภัยในสถานการณ์ COVID-19 ของหอผู้ป่วยในให้เข้าใจง่ายๆ โดยแบ่งเป็น 3 กลุ่มคน 2 สิ่งแวดล้อม ที่เกี่ยวข้องและสำคัญอย่างมาก เพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์นี้ค่ะ ประกอบด้วย 1. บุคลากรทางการแพทย์ 2. ผู้ป่วย 3. คนเฝ้าไข้ ญาติผู้ป่วย 4. เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ 5. สิ่งแวดล้อมภายในหอผู้ป่วยและโรงพยาบาล 1. กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร เราได้รับการฉีดวัคซีน COVID-19 ครบ 100% เมื่อจะทำการตรวจผู้ป่วย จะต้องสวมชุดป้องกันตามมาตรฐานในแต่ละหอผู้ป่วย รวมถึงสวมถุงมือทุกครั้งที่ทำหัตถการค่ะ ใช้แนวทางปฏิบัติที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำ ได้แก่ DMHTT และเพิ่มเติมอีกขั้นสำหรับที่นี่ คือเน้นการล้างมือ 5 Moment ได้แก่ 1. ก่อนสัมผัสผู้ป่วย 2. ก่อนทำหัตถการสะอาดหรือปราศจากเชื้อ 3. หลังสัมผัสสารน้ำหรือสารคัดหลั่งจากผู้ป่วย 4. หลังสัมผัสผู้ป่วย 5. หลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมของผู้ป่วย 2. กลุ่มผู้ป่วย ต้องได้รับการตรวจหาเชื้อก่อนเข้าพักในแผนกผู้ป่วยใน ปฏิบัติตนตามมาตรฐานความปลอดภัยของหอผู้ป่วยอย่างเคร่งครัด เช่น สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง เน้นการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่ทางโรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ให้อย่างเพียงพอ ทั้งที่เตียงและตามจุดที่ใช้งานร่วมต่างๆ 3. กลุ่มผู้เฝ้าไข้และญาติ ผู้ที่เฝ้าไข้ต้องได้รับการสวอปตรวจประเมินความเสี่ยงหาเชื้อ COVID-19 ก่อนขึ้นเฝ้าไข้หน้าหอผู้ป่วยพิเศษ และจะมีการประเมินความเสี่ยงของญาติ โดยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายวันละ 1 ครั้งค่ะ ลดความแออัดของหอผู้ป่วยรวม โดยงดให้ญาติเฝ้าไข้ แนะนำให้เยี่ยมผ่านช่องทางอื่น ๆ เช่น โทรศัพท์ หรือวิดีโอคอล 4. อุปกรณ์ทางการแพทย์และสิ่งแวดล้อมรอบตัวผู้ป่วย อุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกชิ้นทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อตามมาตรฐาน ในหอผู้ป่วยพิเศษ ให้แยกปรอทวัดไข้ไว้ห้องละ 1 อัน ด้านสิ่งแวดล้อมรอบตัวผู้ป่วย เช่น ห้องน้ำหอผู้ป่วยรวม มีการล้างและเช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก 2 ชั่วโมง ห้องน้ำหอผู้ป่วยพิเศษทำความสะอาดทุก 6 ชั่วโมง เตียงผู้ป่วยใช้ผ้าชุบน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดวันละ 2 ครั้ง 1 ผืนต่อ 1 เตียง และเก้าอี้ประตูเช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก 2 ชั่วโมงค่ะ 5. สิ่งแวดล้อมส่วนกลางภายในโรงพยาบาล โถงทางเดินถูทำความสะอาดทุก 2 ชั่วโมง ลิฟต์เช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก 2 ชั่วโมง กำหนดจำนวนคนขึ้นลิฟต์ไม่เกิน 4 คน มีจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์กว่า 200 จุดทั่วในโรงพยาบาล โรงอาหารกำหนดระยะห่างในการเข้าแถวซื้ออาหาร และนั่งรับประทานอาหาร ทำความสะอาดห้องน้ำด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก 1 ชั่วโมงค่ะ
นอกจากมาตรการความปลอดภัยตามมาตรฐานที่เราเคร่งครัดในทุกหอผู้ป่วยแล้ว ยังมีอีก 4 หน่วยงานของแผนกผู้ป่วยใน ซึ่งต้องให้การดูแลขั้นสูงขึ้นไปอีก ได้แก่ 1. หอผู้ป่วยพิเศษอายุรกรรม 2. หน่วยไตเทียม 3. หน่วยปฏิบัติการสวนหัวใจและหลอดเลือด 4. หอผู้ป่วยวิกฤต ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
1. หอผู้ป่วยพิเศษอายุรกรรม ภายในห้องพักผู้ป่วย และบริเวณทำงานของเจ้าหน้าที่ มีการทำความสะอาดตามมาตรฐาน เตียง ตู้ข้างเตียง และห้องพักผู้ป่วย จะใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดแยกกัน เช็ดทำความสะอาดทุกวัน หอผู้ป่วยพิเศษ อนุญาตให้ญาติเฝ้าไข้ได้1คน โดยไม่เปลี่ยนคนเฝ้า และต้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก่อน พร้อมประเมินความเสี่ยงของญาติผู้เฝ้าไข้ โดยการวัดอุณหภูมิร่างกายแบบเทอร์โมสแกนวันละ1ครั้ง พร้อมบันทึกลงแบบบันทึก เจ้าหน้าที่แต่งกายด้วยชุดป้องกัน สวมถุงมือทุกครั้งเมื่อทำหัตถการ หรือสัมผัสกับผู้ป่วยตามมาตรฐาน อุปกรณ์การแพทย์บางส่วนใช้งานแยกกัน และที่จำเป็นต้องใช้ร่วมกัน จะมีการทำความสะอาดทุกครั้ง ทั้งก่อนและหลังการใช้งาน เช่น ปรอทวัดไข้จะใช้แยกเป็นรายบุคคล และทำความสะอาดทุกครั้ง เครื่องวัดความดันจะใช้พลาสติกสำหรับรองแขนผู้ป่วยเป็นต้น 2. หน่วยไตเทียม การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม มีการโทรศัพท์ซักประวัติประเมินความเสี่ยงโควิด -19 ก่อนที่ผู้ป่วยจะเดินทางมาโรงพยาบาล งดเยี่ยมและไม่อนุญาตให้ญาติติดตามเข้าไปในห้องฟอกเลือด จัดพื้นที่สำหรับนั่งรออย่างเป็นสัดส่วน คัดกรองประเมินความเสี่ยง และวัดอุณหภูมิผู้ป่วยอีกครั้ง ก่อนเข้าสู่การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ผู้ป่วยทั่วไปให้ใส่หน้ากากอนามัย ตลอดเวลาระหว่างอยู่ในห้องฟอกเลือด รวมถึงการงดรับประทานอาหารระหว่างฟอกเลือด ทำความสะอาดห้อง พื้นที่ให้บริการ และอุปกรณ์การแพทย์ที่เกี่ยวข้องตามมาตรฐาน เพิ่มเติมการอบฆ่าเชื้อเครื่องฟอกเลือด 3. หน่วยปฏิบัติการสวนหัวใจและหลอดเลือด ห้องเอ็กซเรย์ที่ใช้สำหรับการตรวจวินิจฉัย และรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือด พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ ทำความสะอาดตามมาตรฐานเป็นประจำทุกวันก่อนและหลังทำหัตถการผู้ป่วย เช่น เครื่องเอ็กซเรย์ เตียงเอ็กซเรย์ รถทำหัตถการ สายติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ ผ้าพันแขนวัดความดัน พร้อมเปลี่ยนผ้าปูเตียงเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการทำความสะอาดผนังห้อง หลังการทำหัตถการในผู้ป่วยแต่ละราย เพื่อความสะอาดและปลอดภัยในอีกระดับ 4. หอผู้ป่วยวิกฤต MICU ไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมผู้ป่วย โดยทางโรงพยาบาลจะแนะนำให้เยี่ยมผ่านทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลแทนค่ะ ยกเว้นกรณีผู้ป่วยระยะสุดท้าย จะพิจารณาและทำตามนโยบายของโรงพยาบาลอย่างเคร่งครัด อุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกชนิดผ่านกระบวนการทำให้ปราศจากเชื้อตามมาตรฐาน เมื่อใช้งานเสร็จจะทำความสะอาดทุกครั้งตามมาตรการของบริษัทและมาตรฐานของหน่วยงาน หลังการทำหัตถการในผู้ป่วยแต่ละราย จะมีการทำความสะอาดอุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้ รถทำหัตถการ อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้ง หลังจำหน่ายผู้ป่วยออก จะมีการเช็ดทำความสะอาดเตียง ห้องแยก อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ รวมทั้งพื้นห้องทันที หอผู้ป่วยทำความสะอาดตามมาตรฐานทุก 8 ชั่วโมงค่ะ
และทั้งหมดนี้คือมาตรการในการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ COVID-19 ของแผนกผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราค่ะ โดยจะเห็นได้ว่าเราให้ความสำคัญในการทำความสะอาดพื้นที่บริการ อุปกรณ์ทางการแพทย์ และการคัดกรองบุคคลเข้าระบบผู้ป่วยใน ทั้งผู้ป่วย ญาติ และบุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจในการให้บริการของเรา และปฏิบัติตามมาตรการต่างๆของทางโรงพยาบาล เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย และตัวท่านเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ